พูดตามตรงเลยนะ ในผมเนี่ยเงินเดือนน้อย
อืม
ผมอยากได้หกห้าศูนย์ผมออกได้ไหมออกได้ แต่ผมดูแลไม่ได้
คือสมการในชีวิตมันเพี้ยนเว้ยสมการของความรวยในบ้านเราอ่ะมันถูกคำนวณมาจากหนี้สิน
สุภาษิตไทยง่ายๆเลยพี่ ไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ
ถูกต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับสู่channel FeenFin นะครับวันนี้ยังอยู่กันที่เดิมนะครับที่ลอนดอนสตรีทชาดามนี่นะครับวันนี้เราอยู่กับน้องท่านหนึ่งนะครับที่อยากจะถ่ายมาให้ดูเป็นเขาเรียกอะไรนะ
อย่าท่า
วิทยาทานอายุน้อยนะครับขับบิ๊กไบค์และขับ stunt ด้วยเล่น stunt ด้วยเดี๋ยววันดีคืนดีนะผมจะหาโอกาสไปถ่ายตอนเขาเล่น stunt มาให้ดูคือน่าสนใจมากนะครับสำหรับน้องท่านนี้สำหรับน้องท่านนี้แนะนำตัวหน่อยแล้ว
โอเคครับ ผม Casey Booth Channel ช่องนี้มีแต่คนบ้า
นี่นะครับน้องน้องเขาทำช่อง
อืม
Casey Booth
Channel ครับ
Casey Booth Channel เดี๋ยวขึ้นมาให้ขึ้นมาให้ตรงนี้ตึ้งโอเค
โอเคครับ
นี่นะครับน้องคนนี้ขับขับรุ่นอะไรขับรุ่นอะไร
cb ห้าร้อย F ครับ
cb ห้าร้อย F นะครับ
ครับผม
นี่ครับคือที่ที่ถ่ายน้องคนนี้เนี่ยเพราะว่าน้องคนนี้เป็นหนึ่งในบุคคลที่ไม่ได้รวยมาแต่กำเนิดแล้วก็เป็นคนที่ชอบรถ
ใช่ครับ
motorcycle หรือชอบบิ๊กไบค์
ชอบคือใฝ่ฝันไงนั่งดูแต่ใน YouTube จนอยากได้ไง
อืม
ก็เลย
ดูนานไหมดูนานไหม
โอ้พี่สะชอบดูตั้งแต่พ่อทำพ่อเคยเปิดอู่ด้วยสมัยก่อน ตั้งแต่เด็กเลยซึมซับมาเลยว่าสองล้อสองล้อชอบมอไซค์ชอบมอไซค์จนเมื่อสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ย
อ่า
มันรู้สึกแบบอยากได้แล้ว คือต้องได้อ่ะ คือแบบก็เลยพยายามดีดตัวหานู่นหานี่จนเอามาครอบครองได้
ปัจจุบันปัจจุบันอายุเท่าไหร่
ตอนนี้อายุยี่สิบสองครับ
อายุยี่สิบสองปีนะครับรถคันนี้กี่กี่เดือนแล้วเนี่ยกี่กี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว
ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่านะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูไกลๆดูไกลๆเฮ้ยสวยนะสวยสวยนะคือตอนแรกอ่ะคันนี้ก็เป็นหนึ่งในในเป้าหมายพี่เหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่มันสองสูบแล้วพี่เป็นคนที่แบบแม่งอยู่กลางเมืองอ่ะที่อยู่คอนโดกลางเมืองอ่ะมันใช้ชีวิตลำบากมากก็เลยแบบตอนแรกแอบดูคันนี้เหมือนกันน่าสนใจน่าสนใจมาก
คือผมต้องบอกก่อนว่า พูดตามตรงเลยนะ ในผมเนี่ยเงินเดือนน้อย
อืม
ผมอยากได้หกห้าศูนย์ผมออกได้ไหมออกได้ แต่ผมดูแลไม่ได้
อ่า
เพราะว่าถ้าดูแลอย่างคันเนี้ยถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยพันไม่ถึงพันห้า
อืม
เปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยห้าร้อยก็มีทอน
อืม
ถ้าซื้อหกห้าศูนย์มาผมลองคิดดูแล้วผ้าเบรกผมก็ต้องเปลี่ยนสองชิ้น เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเงินห้าร้อยที่จะมีทอน ผมก็เลย
ใช่
ด้วยความชอบบิ๊กไบค์เอาอะไรก็ได้ที่เอามาแล้วใช้งานได้จริง
อืม
ก็เลยออกในเมื่อเงินเดือนเราน้อย ก็เอาแต่พอตัวอย่าโลภมาก ก็เลยออกห้าร้อยเอาเลยครับ
จริงอันนี้อันนี้คือคือนับเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคือใครๆก็สามารถออกรถได้แต่ไม่ใช่ใครๆที่จะสามารถรักษารถก็ได้ ผ้าเบรกหน้าเราเท่าไหร่นะ
อ่าผมใช้ของเกรดตลาดเลยครับพูดตรงๆเพราะผมใช้งานทุกวันใช้เกรดตลาดเลยครับผ้าเบรกผมสองร้อยห้าสิบครับ
อ่า
ราคาสองร้อยห้าสิบเท่านั้นเอง
อันนี้รวมรวมเปลี่ยนแล้วว่าสองร้อยห้าสิบ
อ่าพอดีรู้จักกับพี่ทางร้านเขาเลยครับผม
อ๋อ
เฉพาะราคาผ้าเบรก
นี่นะ คือผ้าเบรกเนี่ย อันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะ จริงๆผมบอกเลยว่าหลายๆคนอ่ะเขาอยากได้กันเนาะ อยากแบบมีในครอบครอง อันนี้เปลี่ยนผ้าเบรกสองร้อยห้าสิบ แต่อีรถผมอ่ะ อีรถผมที่อยู่ในช่องอ่ะ เปลี่ยนทีนะ ไม่ต่ำกว่าพันห้า อย่างข้างหน้าอย่างเดียว ถ้าเปลี่ยนผมเพิ่งไปเปลี่ยนมาเบรกหน้าหลังอ่ะสามพัน แบบมันมันแพงมาก มันแพงมาก อันนี้คือแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกรดดีด้วยนะ เกรดแบบ ธรรมดาธรรมดามากเลยนะ แล้วดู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 นี่โอ้โหน้องเขาเล่นสตันอ่ะแบบ
คือยังไม่ได้ทำครับคือพูดตรงคือเก็บตังค์ค่อยๆแต่เก็บเก็บตังค์ค่อยๆทำเริ่มไปศึกษาเรื่องพวก crash bar แต่ว่าไม่ใช่ crash bar ตลาด
อืม
เป็น crash bar ที่ตรงรุ่นคือต้องสร้างขึ้นมามันก็เลยต้องใช้เงินเยอะนิดนึงในการทำ
อืม
ก็เลยยังยังแค่เอารถเล็กไปเล่นก่อนพูดกันนี้ดีกว่าคันนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ไปเล่น
อ่า โอ้โหคือคือน้องเขาใจกล้ามากนะ ออกห้าร้อยมาเล่นสตันอ่ะ
ครับพี่
เออ โห อันนี้ที่ที่ไปแถมาล่าสุดนี่ตรงไหนเนี่ย
เอ่อ แต่ฝั่งนี้ครับ มีมีตรงนี้หน่อยนึงแล้วก็แฮนด์เครื่องหน่อยนึง
อ๋อ ก็ก็ไม่ได้แผลใหญ่ ไม่ได้น่าเกลียด
แล้วก็มีแฮนด์คดครับอ่านี่อีกอย่างหนึ่งผมจะบอก
อ๋อแฮนด์โค้ด
แฮนด์ผมเปลี่ยนมาในราคาสามร้อยบาท ความถูกของห้าร้อยผมเปลี่ยนมาในราคาสามร้อยบาท
แฮนด์แฮนด์ชิ้นนี้สามร้อยบาท
แท้เบอร์ศูนย์นะครับ
ของแท้ด้วย
แต่ว่าเป็นของตัวสามร้อย เอฟ นะ
อ๋อ
เป็นเทียบตรงรุ่นใส่ได้ได้เลย
เฮ้ย เอาจริงๆนะ พี่ดูไม่รู้เลยว่าของรุ่นอะไรราคาเท่าไหร่ คือ เมื่อมันมาแปะอยู่บนห้าร้อยมันก็คือห้าร้อยอ่ะ
แล้วคือถ้าเอาพูดถึงคนซื้อบิ๊กไบค์เนี่ยซื้อมาต้องแต่งแน่นอน
<laughs> อ่า
ถ้าให้ผมซื้อหกห้าศูนย์ท่อเนี่ยราคาสองพันบวกถูกไหมพี่
ใช่
นี่ ไม่ถึงแปดร้อย
อ๋อ อันนี้เป็นงานสร้าง
ชับ คือรถคันนี้ไม่ได้เน้นงานเน้นงานต่อเองพี่ดูสองสีไง
อืม อ่า นี่นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้จะมีรอยต่ออยู่นะครับ นี่นี่นี่ตรงนี้
เพราะว่าเน้นงาน เน้นงานสร้างไม่ไม่ได้ไม่ได้เน้นงานตลาด
อ่า
แล้วก็ท่อเนี่ยผมให้ไม่เกินเก้าร้อย
อืม
ถ้าเป็นหกห้าศูนย์น่ะใส่มาได้ไหมเก้าร้อยได้แต่ผมว่า
อ่า
feeling มันไม่น่าจะได้อะ
ใช่ใช่ มัน มันมี มันมีปัญหาแน่ๆ ทั้งรอบทั้งอะไรนะ
ผมเลยอยากจะบอกใครหลายๆคนที่อยากได้บิ๊กไบค์นะครับ ชอบได้แต่ให้ดูด้วยว่ารักษามันได้หรือเปล่า เพราะผมก็ชอบหกร้อยห้าสิบใจนี่อยากได้แต่ผมดูแลไม่ได้ผมเลยตัดใจเอาห้าร้อย หนึ่งขอแค่ได้ขี่บิ๊กไบค์นั่นแหละคือความสุขของคน
นี่นะครับ คือเป็นเป็นเป็นน้องที่ ความคิดดีคือวันนี้มาเจอแต่คนที่มีความคิดดีๆอ่ะเชื่อป่ะ วันนี้มีแต่คนความคิดดีๆมา จริงๆ คือคือคุณคุณจะชอบได้อ่ะ คุณจะอยากได้อะไรก็ได้ แต่ว่าคุณต้องประเมินตัวเอง แล้วก็มีคือถ้าเราถ้าเราประเมินตัวเองพลาดเมื่อไหร่อ่ะความสุขในชีวิตมันจะเริ่มหายไป
ใช่เพราะว่าเหนื่อยนะคุณเหนื่อยแน่อ่ะอย่างผมผมบอกให้เลยผมไม่ผมไม่อายในเงินเดือนเงินเดือนผมไม่ถึงหมื่น
อืม เออ อืม
ให้เลขเก้าพันบวกบวก
อืม
ผมต้องใช้เงินดาวเยอะพอสมควรที่จะซื้อในห้าร้อยนะ
อืม
แค่พิกัดห้าร้อยซีซีผมต้องใช้เงินดาวเยอะพอสมควร ดีว่าทางร้านเขาจัดโปรอะไรนิดหน่อยถึงได้มาได้ ถ้าเกิดเป็นหกห้าศูนย์ก็ต้องถามว่าออกได้ไหมแต่คุณต้องเพิ่มเงินดาวอีกเยอะเลย
เออ
เฉพาะค่าผ่อนรถเนี่ยประมาณสี่พันแล้วอ่ะคันเนี้ยแล้วที่เหลือจะกินอะไร
คือน้องเขาเงินเดือนไม่ถึงหมื่นนะ แต่แบบผ่อนรถสี่พันเฮ้ยถือว่าเป็นคนที่บริหารเงินค่อนข้างจะดีนะ
สามพันนิด
สามพันนิดๆอ๋อ ถ้าเป็นหกห้าศูนย์มันก็จะสี่พันอัพ
ๆไม่
อ่า แม่คือน้องเขาบริหารเงินดีนะ คือจริงๆ พี่ต้องบอกแบบนี้ พี่ทำงานเกี่ยวกับการเงินอะ คือต้องบอกว่าหลาย ๆ คนนะ บริหารเงินยังไม่ได้แบบน้องเลย ทั้งๆที่เงินเดือนเยอะแยะมากมายนะ คือคนที่มีเงินเดือนเยอะเนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้สอนหลักการเงินเลย ไม่บอกแล้วกันว่าทำงานที่ไหน แต่ว่าคนที่มีเงินเดือนเยอะไม่ได้แปลว่าคุณจะ มีทรัพย์สินเยอะ คือสมการในชีวิตมันเพี้ยนไปสมการของความรวยในบ้านเราอ่ะมันถูกคำนวณมาจากหนี้สิน แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันไม่ใช่
ดังสุภาษิตไทยง่ายๆเลยพี่ไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ
ถูกต้องคำนี้สุดจริง
ใช่ครับ
จริง อันนี้เห็นภาพชัด
แต่ก็อย่างที่วัยรุ่นไทยชอบพูดกันเหมือนกันครับของมันต้องมี
ของต้องมี
ใช่ครับ
คำนี้ต้องยอมเขาจริงๆนะครับนี่ครับสำหรับน้องคนนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นช่องให้อีกที ขึ้นช่องให้อีกทีชื่ออะไรนะ
Casey Booth Channel ช่องนี้มีแต่คนบ้าขอบคุณครับ
โอเคครับ ก็เดี๋ยวฝากช่องน้องเขาไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคันนี้นี่ต้องชื่นชมในใน mindset น้องเขานะ น้องเขามี mindset ที่ดีนะครับ ก็ เดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวไปดูคันอื่นต่อนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ เดี๋ยวฝากกด like กด subscribe นะครับ แล้วกดกระดิ่งเอาไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ